สวัสดีครับผมโหนกรุงเก่าคลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคมตลอดทั้งปีสำหรับปีนี้มีดาวใหญ่ที่ย้ายราศีหนึ่งดวงคือดาวพฤหัสซึ่งย้ายจากภพอริเข้าสู่ภพปัตตนิดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการเงินย้ายราศีเข้าภพปัตตนีอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยู ที่มีตำแหน่งดาวเป็นกิตตสตะเกณ์ฑเล่งลัคนาส่งผลดีด้านการเงินแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสำหรับดาวต่างๆที่โครจรในจักรราศีตลอดทั้งปีก็อยู่ในทิศทางที่จะส่งผลดีแก่เจ้าชะตาสำหรับช่วงต้นปีช่วงกลางปีและช่วงปลายปีด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่งผลให้สาภาวะด้านตัวตนและจิตใจมีความสุขสดใสเบิกบานเป็นอย่างมากสำหรับดาวต่างๆที่โกจรในจากราศีตลอดปี2,567นี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายให้แก่เจ้าชะตาอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพฤหัสระยะกลางปีช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมดาวพฤหัสด,ดาวแห่งการเงินย้ายราศีจากราศีเมษยกเข้าสู่ราศีพฤษภอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนพันธุเล็งลัคนาระยะกลางปีถ้าได้ลงทุนทำมาหากินร่วมกับคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้าม การหารายได้ด้านการเงินจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงระยะนี้เจ้าชะตาจะมีเครดิตด้านการเงินดีจะกู้ยืมเงินใครมาลงทุนธุรกิจใดๆก็ได้มาอย่างสบายๆไม่มีอุปสรรคและปัญหาอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านการเงินระยะนี้ก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้ด้านธุรกิจเงินคล่องตัวและมีรายได้เงินเพิ่มขึ้นอีกเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่ได้มาอย่างไม่คาดคิดว่าจะได้มาก่อนเช่นนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินและจะมีรายได้ด้านการเงินแบบฟลุกๆที่มาจากช่องทางการหาเงินใหม่ๆรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงานระยะนี้จะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอด ระยะวันที่15มิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมจะมีโชคด้านการเงินที่มาในรูปแบบของด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยา,านพาหนะระยะนี้จะมีกระแสเงินเข้าออกเป็นจำนวนมากควรระมัดระวังและควบคุมด้านการเงินให้ดีการลงทุนเสี่ยงโชคด้านการเงินควรพิจารณาอย่างรอบคอบ จะสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินอย่างมั่นคงถาวรสภาวะด้านการเงินระยะนี้ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนสิ้นเดือนสิงหาคมสรุปด้านการเงินช่วงกลางปีของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสําหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงปลายปีนี้ด้านการเงินจะดีขึ้นมากกว่าเดิมชื่อเสียงและอำนาจบารมีด้านการเงินจะมีเป็นอย่างมากเป็นที่นิยมนับถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไปด้านการเงินจะมั่นคงถาวรและมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ยอยู่บ่อยครั้ง ช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการเงินส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งธุรกิจด้านการหมุนเงินจะดำเนินไปอย่างราบรื่นช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้าออกเป็นจำนวนมากอาจทำให้สับสนวุ่นวายอยู่บ้างแต่ถ้าระมัดระวังและควบคุมให้ดี ก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากด้านการเงินระยะนี้้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่งและมีโชคช่วยด้านการหาเงินอยู่เสมอๆจะมีเงินเข้ามาหลายรูปแบบอีกทั้งยังมีรายได้พิเศษด้านการเงินที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีอยู่อย่างต่อเนื่อง ไปจุนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศรีพิจิกช่วงปลายปีตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศรีพิจิกคือดาวอาทิตย์สำหรับช่วงกลางปีระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะนี้ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานยังคงส่งผลดีให้เจ้าชะตาอย่างต่อนเนื่องจากปลายเดือนเมษายนหลังวันที่14พฤษภาคมประจนถึงวันที่15มิถุนายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบปัตตนิช่วงนี้ด้านการงานจะได้ร่วมลงทุนหรือร่วมมือกันทำมาหากินกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามและจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งระยะนี้มักจะมีโชคลาภด้านการงานอยู่เสมอๆมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่บ่อยครั้งระยะนี้ด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดระยะวันที่15มิถุนายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุทธเจ้าเรือนมรณะตำแหน่งดาวเกษตร และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวสุกเจ้าเรือนวินาศช่วงนี้ดาวสุกเจ้าเรือนวินาศไม่อาจส่งผลร้ายด้านการเป็นเจ้าเรือนวินาศได้พระโคโจรสถ,ถิตพบมรณะส่งผลดีทำให้เจ้าชะตารอดพ้นจากความวินาศและภัยพิบัติทั้งปวงระยะนี้ด้านการงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก โชคลาภในธุรกิจด้านการงานมักมีอยู่อย่างเสมอเสมอช่วงหลังวันที่16กรกฎาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองทั้งกิจการในประเทศและต่างประเทศการไปทำงานยังต่างประเทศจะส่งผลดีเป็นอย่างสูงด้านอาชีพการค้าขายและอาชีพการงานต่างๆจะพัฒนาก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงกลางปีระยะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนสิ้นเดือนธันวาคมระยะต้นเดือนกันยายนธุรกิจด้านการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อนเนื่องมาจากเดือนสิงหาคม จนถึงกลางเดือนกันยายนระยะวันที่17กันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบลาภะพบวินาศพบตนุและพบกระดุมพระช่วงที่โคจรสถิตพบลาภะช่วงนี้มักมีโชคลาภด้านธุรกิจการงานผู้ที่คิดลงทุนทําการค้าขายหรือลงทุนในธุรกิจด้านการงานต่างๆ ช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีดังหวังหลังวันที่17ตุลาคมไปจนถึงวันที่16พฤศจิกายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดช่วงนี้ด้านการงานอยู่ในสภาวะที่ตกต่ำลงความเสียหายด้านการงานและอุปสรรคปัญหายุ่งยากมักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอ เพราะดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบวินาศและมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดการแก้เคล็ดด้านการงานช่วงนี้ถ้าได้ทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมหรือการไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีหลังวันที่16พฤศจิกายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมด้าการงานระยะนี้จะดีขึ้นเป็นอย่างมาก เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งด้านการงานจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่หลายรูปแบบและจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งยังจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักระยะนี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างเพราะมีงานพิเศษเพิ่มขึ้นแต่ก็จะได้รับรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูงในภายหลังระยะวันที่16ธันวาคม ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบกระดุมพระพบแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคช่วงนี้ด้านการงานจะดีขึ้นเป็นอย่างมากและมักมีโชคด้านการงานอยู่เสมอเสมอธุรกิจด,ด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการหมุนเงินการเป็นนายทุนด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูง สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวสุกร์สำหรับช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่21พฤษภาคมสำหรับด้านคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ด้านความรักครับส่วนผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมั่นคงถาวรและมักมีโชคด้านความรักอยู่เสมอๆหลังวันที่21พฤษภาคมถึงวันที่14มิถุนายนดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตพบบัตตนิ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวกเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอัิตย์ดาวพฤหัสและดาวพุธระชานี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองถ้าคิดหาใครสักคนมาเป็นคู่ร่วมชีวิตจะได้พบรักแท้คู่บุพเพสนิวาสถ้าเป็นคนถิ่นฐานเดียวกันจะดีอย่างมากๆถ้าได้แต่งงานแล้วชีวิตรักจะมีฐานะมั่นคง ทั้งความเป็นอยู่และอาชีพการงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วชีวิตรักครอบครัวจะดีอย่างมากๆจะมีความรักที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดๆมากวนใจหลังวันที่14มิถุนายนจนถึงวันที่9การกฎาคมระยะนี้คนโสดคิดจะมีความรักจะได้พบคนที่มีฐานะดี เป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วชีวิตรักจะมั่นคงถาวรเจริญรุ่งเรืองทั้งฐานะความเป็นอยู่และตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านคู่ครองคนรักก็ยังดำเนินชีวิตรักอย่างมั่นคงถาวรและสดใสหวานชื่นอยู่อย่างต่อเนื่องวันที่19กร,รกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคม ดาวสุขดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตพบสุภะสำหรับคนโสดดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับถ้าคิดจะมีรักจะได้พบกับคนที่มีฐานะเป็นคนใหญ่คนโตทั้งด้านการเงินและอาชีพการงานเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติจะได้พบเจอในต่างถิ่นแดนไกลหรือในต่างประเทศ แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นสามารถตั้งตัวได้และอุดมด้วยโภคท้มครับสำหรับชาวรัคนาราศีพิจิกที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะนี้ด้านคู่ครองความรักจะสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมากและจะมีโอกาสได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศสรุปตลอดช่วงกลางปี ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมสำหรับคนโสดจะโชคดีได้พบรักในช่วงนี้ครับถ้าได้แต่งงานการแต่งงานจะมีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ อาจเรียกได้ว่าหนูตกถังเข้าสารหรือราชากับยาจกก็เป็นไปได้ครับเพราะคนที่จะได้พบมีฐานะแตกต่างกันมากสำหรับช่วงที่ดาวแห่งความรักโคจรสนิทพบตนุและพบกระดุมพระด้านคู่ครองความรักสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วจะอยู่ในสภาวะที่ดีสำหรับผู้ที่เคยมีข้อขัดแย้งบาดหมางกันมาครั้งก่อน จะคืนดีกันได้ในช่วงนี้ครับสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดปลายปีนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพุธสำหรับช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมระยะช่วงต้นเดือน ด้านโชคลาภยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อนเนื่องมาจากเดือนเมษายนหลังวันที่7พฤษภาคมถึงวันที่25พฤษภาคมระยะนี้จะมีโชคลาภที่เกิดจากศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆและจะมีโชคลาภที่มาจากด้านคู่ครองความรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามนำมาให้ระยะนี้ก็เป็นอีกระยะหนึ่งครับที่โชคลาภมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด โชคลาภใหญ่ก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งช่วงวันที่25พฤษภาคมถึงวันที่27มิถุนายนดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตพบปัตตนิและพบมรณะช่วงนี้คู่ครองคนรักคุ่นส่วนและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภมาให้อยู่เสมอเสมอช่วงนี้โชคลาภด้านการงานมักจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอดอีกทั้งยังจะมีโชคลาภใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรม และโชคลาบที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหลังวันที่9กรกฎา,าคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมดาวพุธด,ดาวแห่งโชคลาบโคจรสถิตพบสุภะระยะนี้จะมีโชคลาบด้านอสังหาริม,มทรัพย์ด้านทรัพย์สินเงินทองและโชคลาบที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลอยู่ไม่ขาดโชคลาบใหญ่มักเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอ ไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมสรุปด้านโชคลาภช่วงกลางปีของชาวราราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมระยะนี้จะมีโชคลาภด้านการงานเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดโชคใหญ่อาจจะต้องมีการรอคอยและใช้ความพยายามอยู่บ้างแต่ก็จะได้มาดังหวัง ช่วงวันที่19กันยายนถึงวันที่6ตุลาดาวพุธด,ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตพบลาภะช่วงนี้โชคลาภใหญ่จะเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจต่างๆจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดระยะตั้งแต่วันที่6ตุลาคมถึงวันที่24ตุลาคมดาวพุธโคจรสถิตพบวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาพิมุก ระยานี้จะมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศช่วงนี้คู่ครองโกนรักบุตรบริวารหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภใหญ่มาให้สำหรับด้านดาวพุธดาวแห่งโชคลาภที่เป็นทั้งเจ้าเรือนลาพระและเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตพบวินาศทำให้พบวินาศไม่อาจให้โทษด,ด้านร้ายได้อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกเจ้าเรือนวินาศ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวกเกษตรจึงส่งผลดีทําให้รอดพ้นจากภัยพิบัติและความหายยณนะทั้งปวงและส่งผลดีด้านการเป็นดาวอุจจาพิมุกทําให้โชคลาภใหญ่เกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งหลังวันที่24ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมดาวพุธด,ดาวเห็งโชคลาภโคจรสถิตพบตนุกุมลัคนาช่วงเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม ช่วงนี้ด้านโชคลาภดีอย่างมากๆครับจะมีโชคลาภจากด้านต่างๆเข้ามาอยู่ไม่ขาดทั้งโชคลาภด้านธุรกิจการงานโชคลาภด้านธุรกิจการเงินและโชคลาภด้านคู่ครองความรักสภาวะด้านโชคลาภช่วงปลายปีนี้จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศรีพิจิกช่วงปลายปี ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกคือทิศประจำตัวตนคือทิศต,ตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งการเงินคือทิศต,ตะวันตกเฉียงใต้ ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามันทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนคอดไปทางทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศเหนือทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างคอดมาทางตะวันตกสําหรับการคำนวณหาทิศทางจุดเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัยประจำในปัจจุบัน ใช้เป็นศูนย์กลางสังเกตหาทิศต่างๆให้ดีและเดินทางไปตามจุดประสงค์ในทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาดังกล่าวสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด,ด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลเดินทางออกจากบ้าน ซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคลติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศรีพิจิกครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกคือเลขสเลขประจำตัวตนเลขห้าเลขแห่งการเงินเลขหนึ่งเลขแห่งการงานเลขสี่เลขแห่งโชคลาภเลขสองเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตา ให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันเช่นใช้ในการสวดมนต์กิจจบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตรเอทเอ็และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะกอนอยู่บ้างสำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขหนึ่งเลขแห่งการงาน ปักธูปหกดอกบูชาพระพุทธรูปปางถวายเลขห้าเลขแข่งการเงินปักธูปสิบเก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิเลขสองเลขแข่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบห้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติเลขสี่เลขแข่งโชคลาภปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท จะอธิษฐานขอพอรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหนกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงโลนบรันรดาลให้ชาวลัคนาราศีพิจิตทุกทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับก่อจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ